สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวงเย้ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเปิดวาร์ปว่าเดือนกุมภานี้ ผู้ศรัทธาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะ เม้นบันทึกคลิปหรือกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปของการดูดวงนะคะ ก็อย่าลืมมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิต หรือเอามาเป็นแนวทางในการองค์ประกอบในการตัดสินใจนะจ๊ะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็น จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวเล่าเรื่องนะจ๊ะ ว่าเดือนกุมภานี้คุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ อย่าลืมนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงในองค์ประกอบโดยรวม ไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิต แล้วก็เอามาเป็นองค์ประกอบหนึ่งก็พอนะคะ ในการที่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่หมอแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ มาจ้ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำเดือนกุมภาได้แก่โป๊ะว้าว ราชินีนะคะ The Hangman โอ้โห เด็กหนุ่มถือเหรียญเปาะ โอ้โห10 ดาบ เปาะ โอ้9ถ้วย จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คะแนนเต็ม10นะคะ คะแนนเต็ม10คูณเอาไป คูณเอาไป3คะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยพี่หมอเรียนบอกตรงๆว่าเหนื่อยนะ คุณอย่ายึดติดในเรื่องของอารมณ์ การที่คุณอารมณ์วีน อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์หมอจอย หรืออารมณ์ที่พร้อมบวกพร้อมตีนะห้ามเด็ดขาด ใครจะว่าใครบูลลี่ หรือใครจะส่งงานให้คุณเยอะขนาดไหน ควบคุมตัวเองให้อยู่ มีงานมีเงินดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยนะคะ คุณเหนื่อยคุณนอนพักคุณยังหาย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินกินข้าวนะคะ มันหนาวเหน็บหนาวใจ ทำไมพี่หมอถึงต้องย้ำย้ำย้ำประโยคนี้ เพราะคุณมาติดไพ่10 ดาบ คุณมีเกณฑ์การโดนแทงกันว่าร้าย คุณได้ไพ่ผู้หญิงหรือไพ่ราชินี คือไพ่อารมณ์สี อารมณ์วีน อารมณ์หมอจอย และคุณลังเล ลังเลคือจะลาออกเป็น10ล้านรอบ เบรกตัวเองซะ งานมันโคตรหายากเลย และใครที่ใช้เงินมือเปิบนะคะ คุณต้องระวังมากๆ เพราะตอนนี้คนเกิดวันพุธบอกตรงๆค่ะว่าหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อต และถ้าคุณยังยึดติดกับความอยู่แบบสุขสบายและไม่ เจียมเนื้อเจียมตัวต้องระวังให้มาก ใครเกิดวันพุธนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่ามีสติ มีสติโคตรต้องมีสติเลย ถ้าคุณเล่นไปตามเกมหรือเล่นไปตามความรู้สึกมีแต่เสียกับเสียนะจ๊ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และพี่หมอเตือนแล้วนะว่า อย่าเพิ่งทำตัวไฮโซไฮโซ อย่าเพิ่งทำตัว luxury เกินไป อยู่ในโลกของความเป็นจริง ถ้าไม่ไหวก็ปฏิเสธ ไม่ใช่ไม่ไหวแล้วก็สู้ชีวิต เดี๋ยวชีวิตจะสู้กลับ วันนี้พี่หมอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย